สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจครับ วันนี้พามาดูบ้านครับ บ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวครับ อ่าสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับผม วันนี้ฝนตกนะครับผม ชุ่มฉ่ำหน่อย บ้านหลังมุมครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม อันนี้คนทำความสะอาดครับ เขากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ นี่นะครับ พื้นกระเบื้องครับผม นี่ครับ พื้นกระเบื้องครับ สีเขียวนะครับ ไฟมันอาจจะกระพริบหน่อย เพราะว่ามันเป็นเราเปิดไอ้ไฟครับ ไฟ แอล อี ดี ครับผม อืมทำไมกระพริบเยอะจัง นี่ครับ ข้างในครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ อืมทำไมกระพริบเยอะจัง อันนี้ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำครับ อันนี้ห้องนอนครับผม ห้องนอน อืมกระพริบเยอะ เพราะว่าผมเปิดไฟอะครับ โอ้กระพริบเยอะมากเลย นี่ครับอีกห้องหนึ่งครับผม พาไปดูครัวครับ ครัวหลังบ้านครับผม นี่ครับ มีซิงค์ครับ ทำซิงค์ให้เรียบร้อยครับ ต่อเติมหลังบ้านครับผม นี่เลย มีถังน้ำให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ข้างๆประตู ข้างๆบ้านก็เปิดออกไปได้ครับผม ประมาณนี้ครับ แต่ไฟมันกระพริบหน่อย สีม่วงๆครับข้างในครับผม อันนี้จ้างเขามาทำความสะอาดครับเนี่ยครับ เขามาทำความสะอาดครับ นี่ข้างนอกครับ พื้นที่ครับผม พื้นที่ด้านข้างครับ ให้ดูพื้นที่ด้านข้างครับผม ปุ๊บ นี่เลยนะครับ ต่อเติมหลังคาให้นะครับผม หมู่บ้านแผ่นดินทองนะครับ อยู่มาบยางพรครับ ระยองครับ สะพานสีครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด นิคมอุตสาหกรรมสยามอีสเทิร์นนะครับ นี่เลยครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับผม นี่เลย ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดี่ยวครับ หลังมุมครับผม ราคาไม่แพงนะครับผม ราคาล้านต้นๆครับ นี่ครับ ถนนในหมู่บ้านครับผม เป็นบ้านมือสองนะครับ แต่รีโนเวทให้ใหม่หมดครับผม นี่ครับ วันนี้ฝนอาจจะตกไปหน่อยครับ มันก็เลยเปียกๆครับผม โอเคครับผม พามาดูประมาณนี้ครับผม เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ